ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
พอน้องกูไปแล้ว อย่าเอามาคืนแล้วกัน ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาด จนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
ช่วยกูด้วย
อย่าไปสนใจมัน
ไอ้ยา
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึง
รถกระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ยยักษ์
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ
ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างอะ
เฮ้ย โอ้ นี่มันป้าข้างบ้านคนนั้นน่ะคนเดิมอะที่ยังไม่ไปอะ
หากันทุกคน ไอ้สัตว์มันเลี้ยงกูไปแล้ว
แม่ ยี่อยู่ไหนลูก แม่ อีผีเหี้ย มึงเอาลูกกูคืนมา
แม่ ช่วยยี่ด้วย
ยี่
เจ๊
แย้มทรมานเหลือเกินเจ๊ช่วยแย้มด้วยนะ เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
ฉันว่าเอาบ้านหลังเดิมไปขายเถอะ
ฉันว่าย้ายที่อยู่เถอะ
เขาเรียกว่าอะไรคาดเดาไม่ได้ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง
แล้วคือมีผีแบบอะไรก็ไม่รู้คือเรา มันเหมือนแบบพบเห็นได้จริงตามที่สาธารณะมันทำให้เราไม่กล้าใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันมันทำให้จิตเราปรุงแต่งนึกออกปะชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็มีหลายซีนนะที่น่ากลัว เมื่อกี้ที่โยนลูกลงมาสุดท้ายฉันก็แอบกรีด ไม่ได้แอบกรีดออกมาแล้ว อีผีมึงเอารูปกูคืนมา
อุ๊ยเพิ่งสังเกตว่าวันนี้ใส่เสื้อยันมาดูหนังผีพอดีเลยก็เลยไม่กลัว เธอไม่ต้อง
เธอมีอีกตัวไหม
ใส่เสื้อเธอมากับฉันแล้วเธอใส่เสื้อตัวเดียวกับฉัน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ให้ตัวเองโดนผีสะกด น่าจะได้
เพราะนี้เป็นยันของจริง
ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ใครที่ได้ดูธี่หยดภาคแรกแล้วก็อย่าลืมมาติดตามตอนต่อไปนะคะ ธี่หยดภาค2ค่ะ จะดูได้วันไหนคะ
ค่ะ 10 ตุลาคมนี้นะคะในโรงภาพยนตร์ค่ะ ไปดูกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวพวกเราจะไปดูด้วยค่ะ
เจอกัน
ลากหลิงหลิงไปดูด้วยค่ะ
ในโรงหนัง